อย่าคิดว่ากัลยาณมิตรหาได้ง่ายนะคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่มีมีคุณธรรมจริงใจต่อเรามันจะมีสักกี่คนให้ลองคิดดูอาตมาว่าแทบจะไม่มีเลยที่จะกิงใจเวลาสุขสุขด้วยเวลาทุกข์ทุกด้วยจะไม่ทิ้งเราจะมีสักกี่คนคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่เป็นเพื่อนที่ดีแม้นแต่ญาติพี่น้องก็ยังไม่ได้ช่วยกันได้เท่าที่ควรเวลาคนหนึ่งทุกข์ยากลำบ,บากมาก็ยัง ไม่ที่ได้ช่วยกันต่างคนต่างเอาตนรอดเห็นแก่ตัวมันยากมากนะถ้าไม่ได้ฝึกผลถ้าไม่ได้อบรมจิตใจอย่างพวกเรามีกัลยาณมิตรด้วยการอาศัยการปฏิบัติธรรมพวกเราเป็นเป็นกัลยาณมิตรกันเนี่ยไม่ใช่หาได้ง่ายๆย,ยากมากๆนะถ้าเราลองคิดดูดีๆคนที่จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต้องมีคุณธรรมนต้องมีจิตใจที่ดีงามมีความเมตตา เกือบเพื่อเพื่อแผลไม่เคยขิ้นร้ายพูดร้ายทาร้ายใครมันทําได้ยากเล้ถ้าพวกเราเข้าใจแล้วพวกเราจะทําความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันต่างคนต่างมีมีศีลมีธรรมด้วยกันมีสันธานด้วยกันมีศีลด้วยกันเชื่อในคําสอนพระพุทธเจ้าปฏิบัติอยู่ด้วยกันอย่างมีความพาสุกลองจีพวกเรามีธรรม มืนธรรมากล่าวมีศรัทธาในพุทธธรรมว่าเสมอกันมีศีลเสมอกันมีชาคะเสมอกันมีสุตตะเสมอกันมีปัญญาเสมอกันความสุขความสงบล่มเย็นจะเกิดขึ้นโดยไม่ไม่ยากเลย